สวัสดีครับทุกคน ผมเบล วันนี้นะครับเราจะ เราจะมา ทบทวนบทเรียนนะครับ สำหรับวันเอ้ย <laughs> นี่เราจะมาเรียนนะครับ แต่ว่า อันนี้มาแค่ทบทวนบทเรียนสำหรับกลุ่มป สาม เท่านั้นนะครับ เอ่อป สาม นะครับป สาม แต่สามารถดูได้ทุกคนนะครับ กลุ่มป สาม อ่า โยงเส้นจับคู่กับผลคูณ เฮ้ย อันนี้คือจงหาผลคูณนะครับ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันดีกว่าว่ามันจะได้เท่าไหร่ ดีดนิ้วห้าดีดนิ้ว สี่สามสองหนึ่ง สองคูณเจ็ดสิบได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่สามสองหนึ่ง แปดสิบคูณสามได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบ หกคูณหกสิบได้เท่ากับสามร้อยหกสิบ